สวัสดีครับ ผมเรือโทแจ็คกี้วิศวา เป็นวิศวกรโยธาของกองทัพเรือสหรัฐ ตอนนี้ประจำอยู่ที่วอชิงตัน Navy Yard วอชิงตันดีซี
เรือโท ณัฐธัญหรือแจ๊คกี้วิศวา นายทหารหนุ่มสายเลือดไทย ในฐานะวิศวกรสังกัดกองพันทหารก่อสร้าง กรมยุทธโยธาทหารเรือสหรัฐ ประจำการที่ฐานปฏิบัติการกองทัพเรือที่กรุงวอชิงตันมากว่า 4 ปีแล้ว ณัฐธัญเกิดและเติบโตที่เมืองไทยก่อนจะมาเรียนต่อและสำเร็จการศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสเตทโพลีเทคนิคยูนิเวอร์ซิตี้วิทยาเขตโพโมนาในรัฐแคลิฟอร์เนีย จนมีโอกาสสอบคัดเลือกและเข้ารับการฝึกผ่านเข้าประจำการเป็นทหารสัญญาบัตรในกองทัพเรือสหรัฐได้สำเร็จ
พอดีผมโชคดีนะครับ ปีนั้นเนี่ยคนสมัครไปประมาณ 1,400 คน เขารับ 21 คน ก็ผมโชคดีที่ได้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็ผมถือว่าเป็นคนไทยคนแรกที่เป็นวิศวกรโยธาให้กับกองทัพเรือสหรัฐครับ
การใช้ทักษะความรู้ความสามารถด้านวิศวกรรมโยธาอาจจะเป็นรูปแบบงานที่ณัฐธัญคุ้นเคยมาก่อน แต่ความรับผิดชอบหลักในบทบาทของการเป็นนายทหารที่มีลำดับการบังคับบัญชาและระเบียบวินัยสูงในกองทัพสหรัฐก็มีความท้าทายอยู่ไม่น้อยเช่นกัน
งานนี้มันก็ไม่เหมือนกับงานทั่วไป พอเราเริ่มมาถึงปุ๊บเนี่ยวันแรกเลย เขาโยนลูกน้องมาให้ 50 คนใช่ไหมครับ เราจบจากมหาลัยมา เขาโยนมาให้เราอย่างนั้น เราจะ ตอนแรกก็เลยรู้เลยว่าเนี่ยแต่ละคน ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ละคนมีจุดเด่น ขนาดไหน จุดด้อยขนาดไหน เราหน้าที่เป็นผู้นำก็คือเราสามารถดึงจุดเด่นของเขามาได้มากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นเลยเนี่ยก็ลำบากแล้ว เพราะว่า เขามองมาเนี่ยเอ้ยเราเป็นคนเอเชียใช่ไหมครับเราก็ไม่ใช่เป็นคนฝรั่งเหมือนเขา จะทำยังไงเขายอมรับ ตอนแรกมันก็ปรับตัวยากนะครับ แต่ตอนหลังๆเนี่ยเราก็ทำให้เขารู้ว่า เนี่ยเราเป็นหัวหน้าเขาเราเป็น ผู้นำของเขาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเก่งคุณจะด้อยแค่ไหน ถ้าสมมติคุณเดือดร้อนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราอยู่กับเขา เราไม่ทิ้งเขา ก็คือแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่ดีนะครับ แล้วก็พอเราชนะใจเขาได้แล้วเนี่ย เราจะสั่งอะไรเราจะให้เขาทำอะไรเนี่ยเขาทำอย่างไม่มีข้อแม้เลย เต็มใจทำนั่นก็คือบทเรียนแรกที่ผมรู้
นายทหารสายเลือดไทยคนนี้บอกว่าแม้จะถูกส่งออกไปปฏิบัติภารกิจหลายแห่ง แต่ที่ประทับใจที่สุดก็คือการได้มีส่วนร่วมในปฏิบัติการซ้อมรบร่วมระหว่างไทยสหรัฐ ทั้งการซ้อมรบร่วมกะหลัด และการซ้อมรบคอบราโก ซึ่งเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถในฐานะเป็นคนไทยให้เป็นประโยชน์ในแผ่นดินเกิดเมื่อหลายปีก่อน
ตอนแรกถูกส่งไปประจำที่โอกินาวา Japan นะครับ ก็ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็แล้วก็มีโอกาสได้ ไปทำ exercise ที่เมืองไทย exercise Cobra Gold แล้วก็ exercise Carrot ที่เมืองไทย ก็ Cobra Gold เนี่ยผมพาลูกน้อง 25 คนไปที่ อำเภอบ้านเปียง สันป่าตองเชียงใหม่ครับก็เราไปสร้างโรงเรียนกันตอนนั้น เป็น โรงเรียนชื่อโรงเรียนบ้านเปียงรัฐบำรุง ก็ เป็นอาคารอเนกประสงค์สร้างทั้งหมด 35 วัน ก็สร้างรวมกับทหารไทย ทหารมาเลเซีย แล้วก็ทหารอินโดนีเซีย ครับ ผมอยากจะบอกให้คนไทยทุกคนว่าการทำงานเนี่ยเรื่องภาษาเนี่ยมันไม่ใช่ factor ที่สำคัญเลย มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะให้เขา treat เรายังไง อยากจะให้เขามองเรายังไง ถ้าสมมติเราคิดว่าเราไม่กล้าใช่ไหมครับ เราก็ ขี้อายก้มหัวอย่างเงี้ย คนเขาก็จะดูถูกเหยียดหยามเราได้ แต่ ผมเนี่ย ในฐานะที่การงานมันบังคับให้เป็นผู้นำเนี่ย ผมก็ต้อง โชว์ให้เขาเห็นว่า ภาษาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยเขาต้องอิจฉาเราซะมากกว่าอีก เพราะว่าเขา อาจจะพูดได้ภาษาเดียว แต่เราเนี่ยสามารถพูดได้สองภาษา อย่าคิดว่ามันเป็นจุดด้อยใช่ไหมครับ คิดว่าให้มันเป็นจุดเด่น
สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ไม่มีการเกณฑ์ทหาร โดยแต่ละกองทัพจะเปิดรับสมัคร และสร้างแรงจูงใจให้พลเรือนสามารถสมัครเข้าเป็นทหารเหล่าต่างๆได้โดยสมัครใจ แต่จะมีระบบการคัดเลือก การทดสอบขั้นต้นและการฝึกอบรม เพื่อที่จะส่งผู้ที่ผ่านการฝึกไปประจำการในกองทัพในส่วนต่างๆตามความรู้ความสามารถ วุฒิการศึกษา และสายงานที่ต้องการ ผมพินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ